ตอนที่122สีหน้าของบัณฑิตหนุ่มกับอากาศเดือนหก ทว่าคุณชายหนิงยังยืนกรานจะให้เงินแก่หลินเว่ยเว่ยเพราะเชื่อว่าสูตรขนมไหว้พระจันทร์นี้จะนำผลกำไรคืนมา2 เท่าหรือมากกว่านั้นในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ของงอปีนี้และนี่ก็ใกล้ถึงเทศกาลแล้วนางควรได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือพวกเครื่องประดับบ้าง เมื่อออกมาจากร้านของคุณชายหนิงแล้วหลินเว่ยเว่ยก็เก็บตั๋วเงินพร้อมกล่าวด้วยความซาบซึ้งใจคุณชายหนิงเป็นคนดีมีน้ำใจข้าบอกว่าไม่รับเงินแต่เขาก็ยังยืนกรานที่จะให้ ทันใดนั้นเจียงโม่หานก็กล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าพ่อค้ามักเห็นแก่ผลประโยชน์เขาบอกจะซื้อสูตรขนมไหว้พระจันทร์ด้วยเงินจำนวน200ตำลึงก็ต้องเป็นเพราะสูตรของงอเจ้าจะนำผลกำไรมาให้เขามากกว่านั้นหากไม่ให้เจ้าลิ้มรสความหอมหวานสักหน่อยแล้วคราวหน้าเจ้าจะหน้ามืดเอาของดีๆมาส่งให้เขาได้อย่างไร หลินเว่ยเว่ยเหลือบมองเขาปราดหนึ่งจากนั้นก็ถามด้วยความงุนงงบัณฑิตน้อยเจ้ามีความแค้นอันใดต่อคุณชายหนิงหรือไม่ เจียงโม่หานถึงขั้นพูดไม่ออกข้าทำไปเพราะใครเด็กตัวแสบไร้หัวใจเอ๋ยถ้าไม่ได้ข้าคอยจับตามองเจ้าก็คงโดนสูบเลือดสูบเนื้อจนหมดตัวไปแล้ว ขณะมองแผ่นหลังของบัณฑิตหนุ่มที่สะบัดพัดแล้วเดินออกไปหลินเว่ยเว่ยก็ยื่นมือเข้าไปคว้าตัวเขาไว้บัณฑิตน้อยเหตุใดเจ้าโมโหอีกแล้วนี่เจ้าเป็นหาวจูหยีหรือไร เจียงโม่หานหันกลับมามองนางอย่างเย็นชาในตาไร้รอยยิ้มแม้แต่น้อยข้าไม่ได้โมโหข้าจะโมโหสิ่งใดเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับข้าหรือมีผลประโยชน์ของข้าหรือไม่แล้วเหตุใดข้าต้องแสร้งทำตัวเป็นคนชั่วผู้ไร้คุณธรรมด้วย ไฟโทสะของเจียงโม่หานลุกโชนครั้งแล้วครั้งเล่าเขาไม่รู้ตัวว่าเป็นอันใดแต่พอเห็นเด็กตัวแสบพูดคุยพลางยิ้มและหัวเราะใส่เจ้าคนแซ่หนิงจนสนิทสนมถึงขั้นจะเรียกกันว่าพี่น้องเขาก็รู้สึกโมโหจนอยากทำให้บุรุษแซ่หนิงทำการค้าต่อไปไม่ได้และหายไปจากสายตาตลอดกาล แต่เขาก็กังวลว่าเด็กตัวแสบจะหาคนร่วมมือทางธุรกิจรายใหม่ไม่ได้แล้วจะกระวนกระวายขาดสติจนไปเจอกับพ่อค้าชั่ว ข้าเป็นคนใจแข็งและไร้เมตตามาโดยตลอดแล้วตัวข้าเปลี่ยนไปเหมือนสตรีตั้งแต่เมื่อใดกัน เฮ้เฮ้โกรธจริงแล้วหรือบัณฑิตน้อยข้าผิดไปแล้วข้ารู้ว่าเจ้าทำเพราะหวังดีกลัวข้าจะเสียเปรียบใช่ว่าข้าไม่รู้จักสำนึกบุญคุณหรอกข้าน่าจดจำใส่ใจเสมอ เจียงโม่หานยิ้มอย่างเย็นชาเจ้ามีหัวใจด้วยหรือมีสมองเช่นนั้นหรือข้าเคยบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้รักษาระยะห่างกับบุรุษแล้วเจ้าล่ะแค่พริบตาเดียวก็ทำเป็นหูทวนลมเจ้าบริสุทธิ์ใจและไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้แต่คนแซ่หนิงจะไม่เข้าใจด้วยหรือหนิงซานเกอร์เฮ้อฐานะพ่อค้าอย่างเขาก็คู่ควรด้วยหรือ หลินเว่ยเว่ยทำหน้าใสซื่อบัณฑิตหนุ่มเอ่ยหนึ่งประโยคนางก็พยักหน้ารับทันที นางทำตัวเหมือนหนอนตัวหนึ่งแม้จะไม่เห็นด้วยกับความคิดของอีกฝ่ายทว่าในขณะเดียวกันนางก็สัมผัสได้ว่าบัณฑิตหนุ่มเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อก่อนเขาทำให้นางรู้สึกว่านอกจากน้าเฟิงแล้วเขาจะไม่สนใครอีกเขาทำตัวราวกับคนนอกที่ยืนมองเหตุการณ์รอบกายด้วยสายตาเย็นแม้ตอนนี้ยังนิสัยเสียไปหน่อยแต่ก็เรียนรู้ที่จะห่วงใยผู้อื่นอย่างไร้เหตุผลซึ่งคนที่โดนต่อว่าเช่นนางก็มีความสุขมาก เจียงโม่หานเผยสีหน้าอึดอัดใจแล้วกล่าวพร้อมคิ้วที่ขมวดเป็นปมช่างเถิดพูดมากไปก็ไร้ค่าเจ้าก็หัดดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน บัณฑิตน้อยอย่าโมโหสิประเดี๋ยวกลับไปแล้วข้าจะทำขนมไหว้พระจันทร์บัวหิมะให้รับรองว่าเจ้าไม่เคยกินมาก่อนแน่นอนหลินเว่ยเว่ยรู้ว่าบัณฑิตหนุ่มชอบกินขนมหวานแต่ไม่ชอบขนมในตลาดเพราะหวานเลี่ยนเกินไปสรุปก็คือเป็นคนเรื่องมากนั่นเอง เจียงโม่หานจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาเห็นข้าเป็นหนูทดลองเสียมากกว่าพอทดลองรสชาติว่าผ่านก็จะเอามาถวายต่อหน้าคุณชายหนิงของเจ้าอีกหรือฮึสูตรราคา200ตำลึงบอกจะให้เปล่าก็ให้เลยเหตุใดข้าไม่รู้มาก่อนว่าบุตรสาวคนรองของตระกูลหลินเป็นคนใจกว้างเช่นนี้ เฮ้อเอาอีกแล้วบัณฑิตหนุ่มกับคุณชายหนิงต้องมีความแค้นต่อกันเป็นแน่ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็รีบพูดว่าข้าไม่ได้ยกสูตรให้เขาเพราะน้ำใจเสียหน่อยแบบนี้เรียกว่าถอยก่อนแล้วค่อยรุกต่างหากส่วนขนมไหว้พระจันทร์บัวหิมะข้าทำให้บ้านเรากินเท่านั้นไม่ได้เอามาแลกเป็นเงินหรอกพอใจหรือไม่ ไม่ว่าอย่างไรช่วงนี้นางก็ทำเงินได้จากคุณชายหนิงกว่า 1,000 ตำลึงแล้ว อีกทั้งที่บ้านก็ยังไม่มีค่าใช้จ่ายอันใดในตอนนี้ด้วย แม้เจียงโม่หานจะยังแสดงสีหน้าไร้ความรู้สึกแต่หลินเว่ยเว่ยสัมผัสได้ว่าอารมณ์ของเขาคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเฮ้อสีหน้าของบัณฑิตหนุ่มช่างแปรปรวนไม่ต่างจากอากาศในเดือนหกคิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ทันทีทันใด คือหลิวเว่ยจือที่เดินตามทั้งสองอยู่ด้านหลังก็อ่านสีหน้าคนออกในเวลานี้จึงกล้าเอ่ยขึ้นมาว่าหลานสาวแล้วเรื่องของข้า ตอนนี้หลินเว่ยเว่ยจึงนึกออกว่ายังมีเขาอีกคน นางจึงหันไปพยักหน้าให้คุณชายหนิงเห็นด้วยแล้วจะให้ท่านทดลองทำงานก่อน2 วันอาไหว้จือท่านทำให้ดีล่ะ หลิวเว่ยจือรีบพยักหน้าด้วยความตื่นเต้นต่อจากนั้นก็ให้คำรับประกันว่าวางใจได้ข้าจะไม่ทำให้หลานสาวต้องขายหน้าเด็ดขาด ต่อจากนั้นทั้ง3คนก็เดินทางมาที่ท่าเรือเมื่อเห็นห้องแถวทั้ง8ห้องและถามถึงราคาแล้วหลิวเว่ยจือก็อดที่จะลิ้นพันกันไม่ได้คุณชายหนิงช่างร่ำรวยเสียจริงหากว่าห้องแถวเก่านี้อยู่ในหมู่บ้านราคา100ตำลึงก็ยังไม่มีคนซื้อเลยส่วน 1,000 ตำลึงแฮะแฮะ คนโง่เขลามักมีเงินมากทว่าเขาไม่กล้าพูดประโยคนี้ออกมาเนื่องจากตอนนี้สิ่งที่เขากินอยู่ล้วนเป็นของที่คนโง่เขลาประทานมาให้ทั้งสิ้น จากนั้นหลินเว่ยเว่ยก็แนะนำหลิวเว่ยจือแก่หัวหน้าคนงานในอนาคตถ้ามีปัญหาอันใดก็ให้มาหาเขา จากนั้นนางก็หันมาพูดกับหลิวเว่ยจืออีกครั้งท่านลองทำความคุ้นเคยกับลุงหวางคนนี้ไปก่อนท่านทำบัญชีเป็นหรือไม่ บัญชีหรือใช้พู่กันหน้าหรือตัวอักษรรู้จักข้าแต่ข้าไม่รู้จักพวกมันหรอกแฮะแฮะหลิวเว่ยจือเกาศีรษะจนผมยุ่งเหยิงไปหมดพร้อมฉีกยิ้มเขินอาย เนื่องจากกลัวหลินเว่ยเว่ยจะทอดทิ้งหลิวเว่ยจือจึงรีบกล่าวว่าแต่ข้าคิดบัญชีเก่งเพราะตอนเล่นพนันใครติดข้าเท่าไหร่ข้าจำได้อย่างแม่นยำไม่ผิดแม้แต่อีแปะเดียว หลินเว่ยเว่ยคิ้วกระตุกส่วนหลิวเว่ยจือกลับหัวเราะแล้วกล่าวต่อข้าไม่มีงานทำจึงไปเล่นพนันเจ้าอย่านำเรื่องนี้ไปบอกแม่ข้าเชียวล่ะถ้านางรู้ล่ะก็ข้าโดนหักขาแน่ รู้ว่าเล่นพนันแล้วจะโดนตีท่านก็ยังเล่นอยู่หรือหลินเว่ยเว่ยมุ้ยปาก เมื่อก่อนไม่ได้มีงานทำใช่ไหมเล่าตอนนี้ข้ามีงานดีๆให้ทำแล้วใครจะให้ข้าไปเล่นพนันอีกก็ไม่ไปหรอก หลินเว่ยเว่ยจึงเอ่ยเตือนว่าคุณชายหนิงเกลียดผีพนันที่สุดในเขตเริ่นอันนี้มีวิธีชักจูงผู้คนไปเสี่ยงโชคมากมายถ้าท่านไปเกลือกกลั้วกับของไม่ดีแล้วโดนคุณชายหนิงไล่ออกท่านก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือน หลิวเว่ยจือจึงรีบทุบอกรับประกันเจ้าดูถูกอาไหว้จือของเจ้าเกินไปเล่ห์เหลี่ยมเหล่านั้นเล็ดลอดสายตาข้าหลิวเว่ยจือไม่ได้หรอก ส่วนข้าจะไหวหรือไม่เจ้ารอดูการกระทำของข้าได้เลย หลินเว่ยเว่ยลองยกโจทย์คณิตศาสตร์ง่ายๆมาให้เขาคำนวณสัก 2-3 ข้อส่วนหลิวเว่ยจือก็พอจะพูดพึมพำออกมาได้แม้ช้าไปบ้างแต่คำตอบที่ได้รับก็ถูกต้อง หลินเว่ยเว่ยครุ่นคิดจากนั้นก็พูดกับหลิวเว่ยจือว่าข้าจะสอนวิธีคำนวณแบบพิเศษให้ท่านแม้ไม่รู้ตัวอักษรก็สามารถทำบัญชีได้ หลินเว่ยเว่ยเลือกสอนชุดตัวเลขอาราบิกให้ด้านหลิวเว่ยจือพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ยากจึงจดจำเลข1 ถึง 100ได้อย่างรวดเร็วและสามารถใช้กิ่งไม้เขียนตัวเลขลงพื้นได้ด้วย ต่อจากนั้นหลินเว่ยเว่ยยังสอนวิธีบวกและลบเลข2หลักให้ด้วยหลิวเว่ยจือก็เงอะงะในช่วงแรกและคำนวณออกมาได้ในที่สุด หลินเว่ยเว่ยจึงชมเขาว่าไม่เลวนี่ท่านมีศักยภาพที่จะเป็นหลงจู้ดังนั้นจงตั้งใจทำงานแล้วชีวิตในวันหน้าของท่านจะดีไม่แพ้อาเถียนแน่นอน พอหลิวเว่ยจือได้ยินเช่นนั้นก็มีความสุขขึ้นมาทันที จริงหรือหลานสาวเจ้าคงไม่ได้หลอกให้ข้าดีใจกระมังเจ้าฟู่กุยร่ำเรียนที่สำนักศึกษามาหลายปีเชียวนะแล้วคนอย่างข้าจะสามารถแทนที่ตำแหน่งหลงจู้ของร้านค้าตระกูลหนิงได้หรือ ความทะเยอทะยานไม่น้อยเลยแค่นี้ก็คิดจะแทนที่เถียนฟู่กุยแล้วทว่าการมีความทะเยอทะยานไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอย่างไรมนุษย์ก็ต้องมีความทะเยอทะยานกับความสามารถรวมกันถึงจะประสบความสำเร็จได้ถ้าเจ้าทำตัวเป็นบัวใต้ตมเช่นนั้นไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจดึงเจ้าขึ้นมาอยู่เหนือน้ำได้